อีกครั้งกับ Heroic ครับ อันนี้เป็นด่านที่สองของของประตูที่สองก็คือ Mine Cart Rush นั่นเอง การ์ดนี้เราไม่สามารถที่จะเลือกการ์ดได้ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องคิดมากครับบุกเข้าไปเลยครับ มันให้อะไรมาก็เล่นอย่างนั้นแหละครับ ดูซิมันจะโกงกว่าเดิมขนาดไหนกันเชียว หวังว่าคงจะโกงแบบ แบบโอเคนะ
Watch out, we're being chased!
ก็ดูธรรมดา ดูดูดูไม่น่ากลัว ดูธรรมดา
Fly, Ginny!
จินนี่ เฮ้ย ขอการ์ดทำ damage อไม่ได้เหรอครับ ทำไมมีแต่มอนล่ะ
Mister the Frogs, come on, get me!
เฮ้ยชะ เว้ย โอ้โห ทำไมมันไม่มันมันได้แต่สี่หกเนี่ย ทำไมเราได้แต่สี่หกครับ ผมงงมากเลย อ๋อ เราต้องเราเรา เราแพ้แล้วดิเฮ้ยยังยังยังเราฆ่าได้ใช่ไหมมันต้องตีสองครั้ง แล้วมันมันยังเหลือแค่ แปด damage เรายังไม่ตาย ใช่ ขอ เรายังไม่ตายแต่เราก็ยังไม่ชนะน่ะ ทำสิบ damage
Oh, be careful with that stuff. You took out a chunk of the track.
ผมกดยอมแพ้ครับ ไม่ใช่อะไร ไม่ได้กดพลาดกดยอมแพ้ครับ มันเหมือนมันเหมือนโหมดธรรมดาเด้เลยครับ ผมรู้สึกนะ หรือว่า turn มันมากขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ อืม โอเค มันเอาไว้ยิงไอ้นี่อย่างเดียวอยู่แล้วอะ ไอ้มันเอาไว้ฆ่าตัวสิบ damage ไอ้ตัวหกนั่นอยู่แล้ว โอ้ ผมไม่อยากให้มันได้เจ้านี่บ่อยๆอะโอ้เยี่ยม โอเค บุ้ม เยี่ยม โอเคเบาเบามันไม่มีสิทธิ์ได้หินเลยเหรอไอตัวไอตัวหินโล่อะโอ้เยี่ยมมาก จั่วก่อน แย่แหลมเลย อุ้ยแหลมมาก โอเค ตีแล้วก็บึ้มได้แล้วไง โอ้ ตีตีตัวนี้ตีตัวตัวนี้สักหน่อยเออ ทำไมมันทำตามที่เราบอกอุ้ยอย่าเคลียร์สนามได้ ถ้าเราบึ้มนี่ใช่ไหมมันตายเกือบหมดเลยตัวสองตัวนี้ตายแล้วก็เราสามารถตัวนี้ฆ่าหนึ่งตัวได้ หรือว่าเราจะบึ้มคู่เลยแล้วก็เก็บ หรือว่าเราจะบึ้มแค่ใบเดียว เออ เรามีฮิวสิบแต่เราก็ไม่อยากเสียพลังเยอะเพราะฉะนั้นเราบึ้มคู่เลยดีกว่าหรือเปลืองผมใช้ใบเดียวพอ โดนตัวนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคเยี่ยมเบามาก โอเค เฮ้ยโดนอย่างนี้ใครๆก็โอเคหมดแหละ นี่เป็นหนึ่งในไม่กี่ turn ที่เราสามารถ heal ตัวเองได้นะ โอ้โหอันนี้โดนโดนสิบ damage เราแน่ๆไม่มีปัญหา โอ้ขอบคุณ โอเค โอเคเลยแหละอุ้ยตานี้โอเคเลย อุ้ย โอ้โห ไม่มีหกหกนี่ผมโอเค โหเยี่ยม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  เราสามารถฆ่าเวทมันได้ แต่เราสร้างทอนก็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 แหลมเปี้ยแล้วอะ บูมและสร้างทอนดีกว่า ตีสองตัวยังไม่ตายเลยครับ อืม อืม นานแล้วใช่ไหม
Full speed ahead!
Yeah ไม่เท่าไหร่นี่หว่า ถ้าเราโชคดีอ่ะด่านเนี้ย
Lost them. The headpiece is in the next room.
มันมันมันต่างกับมันต่างกับไอ้แบบธรรมดาตรงไหนผมยังไม่รู้เลย ไม่มีโอกาสได้หินไอ้ท้อนเหรอ ไม่ใช่ปัญหาเลยนะ โอ้ยอย่า โอเค ผ่านละ เดี๋ยวรอเจอจะเจอตัวที่สามเจอตัวที่สามเดี๋ยวลองเจอ คราวนี้ผมอัปเกรด deck ตัวเองมาแล้ว มา เดี๋ยวเจออีกคลิปหนึ่ง